แน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนบอกเลยว่านี่เป็นหมายด่วน โอ้โห
คิวแทรก
กระเทยกับเพลงนี้ก็คือเหมือนเพลงบูชาครู
ไม่กูยังไม่ทันเพราะว่าอะไรบ้างเพราะว่ามึงเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ต้องเอาเลยกูยังงงเลยว่าอะไรวะเนี่ย
ทุกคนค่ะเราถ่ายกันตอนประมาณ 11 โมงนะคะ มีคิวนี้ตอน 10 โมง45 นะคะทุกคน
กูงงกูแบบอะไรวะเอาจริงเหรอเนี่ยกูงง
คือนี่เอาจริงคือเวลาไปเที่ยวอ่ะ
ใช้คำว่าอ่านห่านพี่น้อง
ใช้คำว่าอาถรรพ์
ไปเที่ยวคือรอแต่เพลงนี้เพลงเดีย่ว
ใช
อีดอกกับผู้ชนะตีกับฮูลาฮูล่าแค่นี้
แล้วก็ แล้ว แล้วกลับบ้านเลย
เออ
แล้วเราในฐานะลูกกระเทยนั้นก็ต้องทำไง
เออ
ก็ต้องมาแบบ react เพลงนี้หน่อย
ใช
นิดนึง
ว่า
่
เออ
จะไอยังไงยังไงเพลงนี้ก็คือจินนี่จ๋านะคะเวอร์ชัน
โอเค
พอ 11 ใช่
2021 เนาะ
เออ
ซึ่งจะมีสมาชิกคือน้องมิลลีมีแก้มมีหวาย
มีหวาย
มี
จริงๆแล้วก็บอซัมเดอะเฟส
จริงๆ แล้วก็มีบอสซัมก่อนอื่นนะคะ
อืม
ถ้ามีกริยาวาจาใดออกไปนะคะ
ต้องขออภัยไว้ที่นี่นะคะ
ขออภัยล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่านะทุกคนที่ดูมาถึงคลิปนี้ก็รู้แล้วว่าเราเป็นคนยังไงเนาะ
ถ้าความคิดเห็นไม่ตรงกับใครก็ขออภัยด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบความเห็นของเราอะไรอย่างนี้ส่วนตัวนิดนึง
ทำไมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็โอเคอ่ะก็ฟังได้เพลินๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมถึงมีดราม่าเยอะอยากรู้
เราว่าอย่างที่เราคุยกันตอนแรกเนาะเพลงเนี้ยเป็นตำนานเป็นแบบ
เออ อืม
Legend of กระเทยอ่ะ
เออแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบต้องถ้ามาคือต้องเต้นอ่ะ
ใช
ใช่
ต้องขึ้น่โต๊ะมึงต้องขึ้นโต๊ะแล้วคนเนี้ย
คือนึกถึงว่าแบบถ้าสมมติว่า
อ่ะ
One Night Only อ่ะ
โอ้โห
แล้วถ้า คนเอามากลับมาทำอ่ะก็ทุกคนก็คาดหวังอ่ะนึกออกปะแล้วว่าสั้นๆคำเดียวคือคาดหวัง
ใช่ เพราะว่าต้องยอมรับว่าสมาชิกที่เขาเลือกมาเฮ้ยค่อนข้างตกใจนะตอนแรกอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ป่ะมีน้องบิลลี่ก็แบบสายแรปเลย
เออ เออเออเออ
เออ
ไหวก็เป็นสายแบบ R&B หนักเลยถูกป่ะแก้มก็เป็นสายแบบพลังเสียงแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ เออผัดพุ่งใช่
แล้วก็อีกสองคนก็คือจริงๆกับบอสซัม
เซอร์ไพรส์
อย่างที่เขาบอกนะเขาอ่านหานเรื่องเพลงนี้มาทำ
อ่านอาหาร
กล้ามาก
ใช่ก็บอกแล้ว
มันเป็นเพลงแบบ number one dance ของไทยจ่ริง
ใช
เพลงนี้มันต้องเต้น
ๆ
โอ้โ
เวอร์ชันเก่า
ใช่
ห
อ่ะทุกคนนะคือแบบสะบัดหมด
คือใช่
ใครบ้างนะเวอร์ชันเก่า
มีแค
พี่แค ท
ท
แคทโอ้โห
ใหญ่ใหญ่หญิง
ต้องใช่อยู่แล้วพวกเนี้ย
เออเบลวาวา
เจนนี่วงแจม
เออแล้วก็เจนนิเฟอร์
ใช
เออ่
ใช่
แกคือแบบเพลงเนี้ยขึ้นล่ะกูเบาๆหลับๆอยู่อ่ะกูนึกเต้นขึ้นมาเลยเดี๋ยวออกปะ
<laughs> เออ
ไม่คือนึกถึงแบบ2002ราตรีอะ คือทุกคนเป็นตัวแม่
โอ้ย
ใช
ของการ
ตำนานหมดอ่ะพวกนั้นเลยอ่ะเออ
่
เต้นของการ dance แบบของไทยในยุคนั้นและถ้า20 ปีนั้นอะก็ยังอยู่จนถึง
ใช่
เออก็ยังเต้นอยู่
วันนี้
ไม่เคยโดนเปลี่ยนเลย
เป็นตำนาน จริงเนาะ
อ่ะส่วนตัว
อืม
เหมือนมาร้องคนละเพลงอ่ะ เหมือนห้าคนเนี้ยมาร้องคนละเพลงนึกออกปะคือทุกคนมีความชัดเจนในสไตล์มาก
<laughs> อืม
มิลลิแรปได้แบบ เป็นมิลลิมากๆหวายร้องเพลงได้เป็นหวายมากๆถามว่าสมมติมอง5คนมองเป็น5
อืม
unit อะ
อืม
ทุกคนทำที่ของตัวเองได้ดี
อืม
แต่พอรวมกันอะ
พอรวมกันมันไม่ใช่แบบ
มันไม่เป็นหนึ่งเดียว
การผสมที่มันลงตัวเราว่าเหมือนแบบโปรเจกต์เนี้ยผู้กำกับเจ้าของโปรเจกต์นู่นนี่นั่นแบบนักร้องทีมหลังไม่คุยกันไม่มีใครคุย
ไม่ได้คุยกัน เหมือน
เหี้ย
กันเลยแล้วก็
ไม่คุยกัน
ทำงานของตัวเองมาแล้วก็มารวมกันสไตลิสต์หรืออะไรต่างๆแบบ
เออ
เออเออเส้นเรื่องงาน
เฮ้ย คนทำ CG อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เป็นอันหนึ่งที่มึงบอกว่านะช่วงท่อนฮุกอะมันไม่พีกอะ
เออ
ใช่
เราฟังจริงใช่ปะยังไงนะ
แก
นี่
เนี่ย
เออ
มาไป ไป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 
เฮ้
เหมือนโดนยิงอ่ะ
เฮีย เฮีย ทำไมอ่ะ
แกคือนึกถึงแบบคือ
เพลง EDM ต่างๆ
เฮีย
แบบ
เวลาไปผับ
เออ
แอบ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 ซ้อมเอ่ยซ้อมงามาลาม
อะมันแบบแต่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 ตุ้ม โซ
เฮีย
แต่นึกออกปะ
เฮีย
มัน feel นี้มึง
คือแบบกระเทยเตรียมแบบ
เออ
แบบอ้าวแล้วไม่เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยนะแบบท่อนต่อไปอ่ะก็บิวมาอีกบิวบิวบิวแล้วก็
ใช่ แล้วก็ขึ้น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 แล้วก็แบบ วูบลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยแบบอ่ะแก้มส่งมาแล้ว
ในฐานะเมนแก้มเราเสียใจแกตั้งแต่แก้มเข้าวงการมาแก้มไม่เคย
เนาะ
ad-lib 2 ครั้งเท่ากัน
เหมือนกันขนาดนี้
กูเสียใจมาก
จบแล้วหยุดเออ
นึกออกปะ แก้มไม่เคยอย่างแบบอ่ะ ad-lib สั้น ad-lib ยาวไม่เท่าไหร่เราเข้าใจเพราะว่าหนึ่งเพลงมี5คนมันต้องแชร์กันอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าแก้มไม่เคย ad-lib เพลง2 ครั้งเหมือนกันมึงคือแบบในฐานะคนที่ทั้งเพลงเราฟังแต่
อืม
ad-lib แก้มอ่ะกูเสียใจนะเว้ย
เออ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 
คือนึกออกปะมันแบบมันไม่ถึงอ่ะ
เหมือนเอาแก้มมาแกงอะ
เออ
แรงมากแม่
ทุกคนแหละว่า <laughs> คนเราแกหมดหมดจริง
<laughs> แล้วเราว่าแบบ ที่แบบสำคัญในเพลงนี้ก็คือ
อืม
มันไม่มีการตัดต่อที่แบบเห็นท่าเต้นเว้ย
เออ
เออต้องโชว์
ท่าเต้นมันไม่ชัด
เพลงเนี้ยหนึ่งอย่างที่ขายต้องยอมรับว่านอกจากเพลงคือท่าเต้น
เออ
มันมีท่าจำนึกออกปะ
ใช่ ใช
เออเออ่เออ
ซึ่งเขาอะยกมาใช้แบบจึ๊กเดียวเองเนาะ
แล้วแบบการตัดคือตัดไปตัดมาตัดมาตัดไปอะไร
เออ
เออ
เงี้ยคือโอเคคือนะ
โอเคเราพยายามจะเข้าใจว่าเขาคงจะพยายามตัดให้มันฉึบฉับเพื่อจะให้มันสนุกอะ
เออ
แต่มันกลายเป็นว่าคนดูอะมองไม่เห็นสิ่งที่คาดหวังนึกออกปะ
รำคาญอีสานเขาจมูกว่ะหน้าวันนั้นไปอินเดีย
<laughs> ถอดออกแล้วถอดออก
เขาจมูกสิเขาจมูกกูงง
ต้องยอมรับนะว่าถ้าแยก part MV กับ part เพลงออกอะเพลงอะฟังสักรอบสองรอบสามอะ
ได้อยู่ได้เลยได้อยู่ที่แปลว่าได้
ดี ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะ
เออได้คือได้จริงอ่ะว่า
เออ
เออ
เพลินๆอ่ะ
โอเคมันอาจจะไม่ได้แบบ
แบบท่าก็มาเรื่อยๆมาอะไรเงี้
เออ
เออน่าจะ
ยคือ
คือ
ประมาณ
นึกออกปะอันเนี้ยเพลงเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบถ้าสมมติว่าไปผับหรือว่าอยู่ที่ไหนเพลงนี้เปิดมากระเทยต้องมีท่าเซตของตัวเอง
อืม
ใช
แล้วอะ
แล้วเอ่อ
แล้วแบบเหมือนเต้นกันโดยไม่ได้นัดหมายนึกออกปะ
แกเชื่อว่าใครเคยเจอเหตุการณ์นี้เว้ยกระเทยจากต่างโตกันพอเพลงนี้ขึ้นอ่ะเธอเพลงอะไรอ่ะนึกออกปะแล้วทุกคนจัดโซนเว้ย
เออ อืม เอ
เออแบบ
ทุกคนจัดโซน
อ
เป็นใครเมนใคร
เดินอ่ะ เอ
เออเออ
มันละ
อ
เออเออ
แต่ทุกคนคือรอท่อนของเองแบบว่าอ่ะแบบ
แล้วคือห้าคน เออเออ
เออเราก็จะเป็นแบบว่าหว่าๆอะไรก็ว่า
ใช่
เออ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 
ไป
แล้วเราต้องยอมรับว่าเพลงแบบเนี้ยมันจะต้องมีท่าเว้ยโอเคซึ่งถ้า
เออ
you จะไม่เอาท่าเก่าอ่ะ you ต้อง create ท่าใหม่
แล้วทำให้กระเทยเห็น
เออทำให้กระเทยเห็นว่าโอเค you จะมาแบบ you จะมาทำเพลงเนี้ย you ต้องได้ดีกว่าหรือเท่ากับก็ยังดีอ่ะนึกออกปะ
อืม เออดนตรีมาก็ใช่เลยอะ
เออ
อาหรับมากอาราเบียนมากเลยอะ
ใช่ไหมคือจินนี่มัน้เป็นอาราเบียนเว้ย
โอ อาราเบียนแต่ว่าดูเหมือนกับเป็นของอินเดีย
ใช่เป็น
ซึ่งมันก็
คือ มันหลากหลายมากของแบบเชื้อชาติพันธุ์อะไรเงี้ยแต่แบบ
เออ โอ้โห
มันสับป่ะมัน
มันแซ่บอ่ะ
เออทำไมวะ
สับป่ะแม
มันแบ่บสับอ่ะ
ทำไมวะ ทำไมวะ โอ้โห
เนี่ยโชว์ไปเลยว่ากูอ่ะสายแดน
เออ
โอ้โห
งานหุ่นงานเฮิน
พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใครๆ
อืม ยังไง
ไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี โอ้ยทำยังไงแอบใจละสิละสิจินนี่ต้อง
ที่สุดคนเนี้ย
ฉันของเธอจริงๆจริงๆ
นี่เห็นปะคือ MV มันไม่มีอะไรเลยคือมึงโชว์มัดโชว์ท่าเต้นแต่แท้อะ
เออ
เออ
โอ้รามาซิง
เดี๋ยวมา sing a song
อาเฮีย
แล้วทุกคนทำงานสายเต้นหมดเลย
เออคนเต้นจริงเต้นจริงว่ะ
เออเรียกว่าเป็นครูสอนเต้น
อ๋อ
เออ
แค่เธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียง
ไปแม่
เออ อีเหี้ย
ไป เห็นปะถ้ามันชัดมันแบบกระเทยแบบไปซ้อมได้อ่ะ
<laughs>
เอาพอก่อนให้ดูแค่นี้
เออ เออ
แกเห็นปะ
เออมันแล้วว่ะแค่นี้ก็มันแล้วว่ะ
เพลงบิวบิวมาแล้วแบบเฮเลยคือได้
เราเห็นเพลงหลายเพลงมากที่เป็นแบบ cover เวอร์ชันใหม่ๆที่ดี
ที่ดี
อืม
เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดหรือถ้าเขาเปลี่ยนเดี๋ยวเขาก็จะยังเก็บแบบอะไรบางอย่างเก็บสไตล์บางอย่างออกมาบ้างอ่ะอย่างนี้งั้นหนูถามอย่างนี้ถ้า
อืม
อืม
สมมติเพลงนี้ไม่เคยมีเวอร์ชัน2002มาก่อน สมมติเพลงนี้ถูกทำครั้งนี้ครั้งแรกเลยอะคิดว่าเพลงนี้เพราะไหม
ฟังได้เรื่อยๆแต่อาจจะไม่เปรี้ยงเท่าอาจจะไม่เป็นเพลงประจำชาติของกระเทย
เออแต่เราอะแอบเห็นว่าเขาอะ มีท่าเต้นนะแต่เรางงว่าทำไม MV ไม่ตัดออกมาให้เห็น
ใช่ ใช่
อืมเออใช่
ใช่ปะเราแอบเห็นว่าเขามีแอบมีท่า pattern
มี pattern มี pattern ของเขาว่ะเออ
แอบมีท่าแบบ
เออ
เออ
อะไรต่างๆ
เลื้อยๆเบาๆแต่เรางงว่าทำไม MV อะไม่ตัดออกมาให้คนดูเห็น
อย่างน้อยท่อนฮุกอะ
อืม
เออ
ต้องให้เห็นให้กระเทยเห็น
ตัดออกมาเลย
ท่าเต็มของท่อนฮุก
เออ
เออ
อะ
เออจริงเนาะเขาสับเยอะไป
อย่างน้อยก็ท่อนฮุกไง
ใช่ ซึ่งเราอะเรางงแบบอืบแรกเราเอ้ยนี่มีท่า
เออเออ
เราเห็นว่ามันมีท่าเว้ยแต่เรางงว่าแบบทำไม MV ถึงแบบไม่ตัดออกมาเพลงนี้เหมือนถูกทำมาเพื่อใช้เป็นเพลงโชว์เราคิดว่าเพลงนี้อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตดิ
เออเออเออใช่อาจจะ work
มันจะถูกใช้งานได้เยอะมากเนอะปะมันจะมีท่อน
อืม
มีท่อนให้มิลลี่แรป
เออ
มีท่อนให้แก้มโผล่ฮิ้วมีท่อนให้หวายแบบยึกยักมีท่อนให้บอสซัมกับ
อ่า อ่า
จริง
จริงๆร้องแบบ
ใช่มีท่อนให้แดนเซอร์มาเต้นแล้วก็มีท่อนฟรีกัน
เออ เออที่แบบทุกคนจะแบบโชว์อะไรเงี้ยเหมือนเพลงนี้ถูกทำมา
อะไรอย่างนั้น เออเออ
ไว้เพื่อใช้งานอะ
งานอื่นที่ไม่ใช่งาน
ที่ไม่ใช่งานเนี้ย
ที่ไม่ได้มาฟังกันนะ
2002เนอะปีนี้2021แต่ 20 ปีแล้วอ่ะ
20 ปี 19ปี 20ปี
ยังแบบยังคงเป็นเวอร์ชันเนี้ย
เขาเรียกว่าโคตรไม่ลงจริงๆเอาไม่ลง
ใช่
อืม
แล้วแบบไม่ว่าดีเจหน้าไหนที่แบบเก่งๆมารีมิกเพลงเนี้ยก็ไม่สนุกเท่าเปิด original
จริง
เออ
จริงๆกูไปมาหลายร้านมาก
เออ
ไม่มีดีเจร้านไหน mix เพลงนี้สนุกเท่า original แล้ว
คือมึงทำไมเลยเปิดอย่างเดียวพอจบเลยไปเต้นกันเอง
เออเป็นเพลงที่เปิดอย่างเดียวเลย
เปิดแล้วแบบห้าม mix ห้ามตัดห้าม mash up ห้ามใดๆอ่ะช่วยเปิดแบบยาวๆให้กูหน่อยแค่นั้นเอง
เออ เออ งั้นเพลงนี้สรุปได้ว่าน่าจะเป็นเพลงที่เขาเรียกว่า untouchable แต่ยาก
ใช
ใช่มันโหมันสูงเพลงนี้เขาทำมาตรฐานสูงมาก
่ แต่ได้แต่ว่าต้อง แต่ได้แต่ว่าต้อง แน่จริงๆต้องแน่
ต้องแน่จริง
อืม
จริงๆก็สิ่งที่เราพูดกันไปนะคะก็อย่างที่เราบอกเนาะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเนาะใครคิดเห็นคิดต่างยังไงก็แสดงความคิดเห็นอย่างเหมาะสม
อืม แชร์กันได้
อย่างเหมาะสมนะคะทุกคนอย่างเหมาะสม
อืมฝากมาสนุกสนุกกันเอออย่าไปซีเรียส
เออมาดูการกระทงกระเทย
ใช
เออ่
ส่วนใครอยากให้ทำ MV อะไรต่อไป
คอมเมนต์มา
ก็คอมเมนต์มานะคะ
อืม
MV แบบ MV เศร้าก็ได้อยากเห็นกระเทยร้องไห้คาช่องก็ได้ก็ลองคอมเมนต์มานะคะว่าอยากให้กระเทยทำเพลงอะไรเนาะช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะอวยพรทุกคนดีกว่าก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะในช่วงตรุษจีนนะแล้วก็ เราจะผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันนะคะเนาะ
กูเกลียดมากการที่ฝากตุจีนเพราะอะไรป่ะกูต้องรีบตัดให้ออกตุจีน
นะ นะ
เนี่ยมันเป็นความบล็อกกูเนี่ย ไปเถอะไป
โอเคไปแล้วค่ะทุกคนค่ะก็บ๊ายบายนะค
ค่ะ
สวัสดี
บ๊า
ะ
ค่ะ
ยบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮลเล มังกาเฮลเลคัดเถอะสัตว์